สงสัยต้องกลับมาสะสมดราก้อนบอลนะ คือเป้าหมายตอนนี้คืออยากให้เร็วที่สุดคือ อ่า เพิ่มเลเวลนะครับ ให้ถึง เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบ น่าจะได้ ร่าง แปลงใหม่นะ อย่างเช่น ซุปเปอร์ไซย่ากอด หรือบลูนั่นเอง โอเค ลบ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนสะสมดราก้อนบอลครบนะ โอเค ได้สี่ดาวมาเมื่อกี้นะครับ ดราก้อนบอลสี่ดาว แล้วก็มีอยู่แล้วหกดาว ก็เป็น สองลูกแล้วนะครับ อีกห้าลูก จากสนัดคนนี้นะครับ New Character มาแล้วก็มาสู้กับคนนี้ หน้าโรงเรียน โอเค ได้ดราก้อนบอลสองดาวนะครับ ก็เริ่มต้นใหม่ ตัวละคร ก็เป็นซูเปอร์ไซย่านะ แดงดี อยู่ดีๆก็ได้ไม้จิ้ม <laughs> ปุนจีของอาราเล่อีกแล้วนะครับ เป็นน่าจะเป็นอันที่สองครับ อยู่ตรงตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นการ new character มา โอเคนะ นี่ห้าดาวเลย อันที่สองครับ โอเค ได้ดราก้อนบอลห้าดาวมาแล้วครับ ดูซิว่า ได้มากี่ลูกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูก เหลืออีกสามลูก โอเค เย่ดราก้อนบอลสามดาวครับ โอเค เหลืออีกสองลูกดราก้อนบอลเจ็ดดาว เหลืออีกลูกเดียวใช่ไหม น่าใช่ นะ เพราะว่ามันจะอย่างเงี้ยครับ เจ็ด เจ็ดดาวเสร็จแล้ว ลูกสุดท้ายจะเป็นดาวดาวดวงเดียว ทำมาหลายรอบจนรู้นะ โอเค ลูกดราก้อนบอลหนึ่งดาวครับ ลูกสุดท้าย เรียกมาแล้ว เทพมังกร มาสิ
Go on, wish.
โอเค I want to grow
I just have to. A very easy wish.
จ้า เป็นพรง่ายๆ
I've granted your wish.
โอเค เลเวลแปดสิบห้าแล้ว แล้วก็ตันอยู่นะ ต้องไปปลดล็อกที่ กูรูนั่นเอง โอเค ขึ้นเลเวลก็มาเพิ่ม boost attribute นะ มาที่ Ki Blast Super นั่นเอง สามค่าเนี้ยให้เต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเค ก็มี Health เลือดนะ Stamina ความอึดนะ แล้วก็กีบาซูเปอร์นะ ก็คือ อ่า วะ แรง ของความแรงของ Super Attack Ultimate Attack แล้วก็ Evasive Skill นั่นเอง โอเค ได้ Super Dragon Ball Radar มาอีกหนึ่งนะ จาก ใกล้ๆนี้นะที่เราเรียก Dragon Ball โอเค ไม่มีคู่ต่อสู้ตามแผนที่ มานานแล้วนะ Figure Battle นั่นเอง ก็น่าจะครบหรือเปล่าโบแจกก็ลองมาคุยดูครับ เพราะว่าโบแจกจะสอนเราก็ต่อเมื่อ ผ่าน สิบสี่ คนนะ อ่า นั่นไง น่าจะได้ละ คำพูดไม่เหมือนเดิม นั่นไง เย้ เทนมี่ Listen one ดูสิจะได้ท่าอะไรมา ก็โจมตีด้วยกี่บาสที่เป็นลูกวอลเล่ ลองดูเลยแล้วกัน
I won't waste time. Let us begin. I have better things to do
นี่ โอ้
than fool around with you.
เหมือน เหมือนจะตามด้วยนะ แต่ตาม
You need the power to annihilate everyone who tries to flee.
ตามแบบไม่ ไม่
The technique I taught you is pretty effective at that.
ไม่แต่ว่าติดขนาดนั้นนะ
This time, I will not attack you.
ก็มีโค้งมีอะไร
But do not expect me to merely stand around either.
เพิ่มพลังซะหน่อย ยิง โอ้ ต้องกดค้าง หรือว่ากดอีกทีไม่แน่ใจนะผมเมื่อกี้กดสองที เพราะว่ากด กดทีแรกก็คือยิงใช่ไหมแล้วอีกทีที่สองคือบังคับให้มัน โอเค ก็คือต้องค้างแรกๆ แล้วก็ กด กดอีกทีเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายนะ Tap Shooter ชื่อ skill นะ กดค้าง แล้วปล่อยแล้วก็กดอีกทีหนึ่ง เพราะมันอยู่ข้างหลัง โอเค ต้องให้มันอยู่ ชอบหลบ โอเค ขอเต็มๆหน่อย หลบ หลบจัง อยู่ไหนเนี่ย ชอบหลบอยู่หลัง โอเค ได้ ละ
Must hand it to you. You move well.
ชาร์จ ดีจังลุยเลยละกัน วาร์ป นี่นะ หนีเหรอนี่นะ โอเค เข้าใจละ ก็คือ วาร์ปไปทำทำมันแล้วก็ ใช้พลังท่านี้แหละ เข้าทำ โอ้ติด การเก่งเหลือเกิน นี่เต็มเต็ม
Stop staring into space. Pay attention and get this right.
โหหลบเก่งเว้ย หนีจัง โอเค ได้อยู่ นี่แน่ ตาม โอ้ ติด อีกที วาร์ปอีกที นี่นะ โดนสักโอ้ยเรียบร้อยดี
I see what you can do.
หนีเก่งเหลือเกิน
I'm starting to take a shine to you. What should we do next? <laughs>
อ่า
<laughs> Nice, nice.
แรง A
You did it. Keep that up, my friend.
Tap Shooter ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ไม่ใส่นะ เดี๋ยว อ้าว ขึ้น level cap เพิ่มเป็น เก้าสิบ ได้แล้วก็ กูรู เรียกเรานะ ท่านผู้เฒ่าสูงสุดของชาวดานาเมก เก <laughs> หลังจาก โปรเจกต์นะเลเซนหนึ่งนะ โอเค เกตต่อ แล้วก็ต้องเวล แปดสิบห้า เต็มแล้วด้วยใช่ไหม น่าจะเป็นเงื่อนไขนะ เก็บไปกัน แต่ไม่แน่นะ ก็เหมือนกับว่า เลเวล แปดสิบห้า แล้วก็ไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหม ให้มันเหมือน เหมือนทำ quest หรือทำ อย่าฝึกกับ ครูก็น่าจะ กูรูก็น่าจะไปเรียกแบบนี้เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นโบแจกก็ได้ ผมว่านะ เพราะว่าก็เหมือนกับเหตุการณ์ แต่อย่างว่าต้องทำ quest ของทาอา เอเนลอะ จนถึงระดับหนึ่งด้วย ผมว่า โอเค งั้นพักโบแจกไปเพิ่ม level cap ก่อน ว้าว ตื่นเต้นตื่นโต้ได้ปลด level cap
Welcome, young warrior.
โอเค มีข่าว น่ายินดี จะบอกเธอ มาใกล้ๆสิ ข้ารู้สึกถึง สัมผัสบางอย่างในตัวเจ้า เจ้าได้รู้สึกตัวเองไหม พลังที่ไหลซ่าอยู่ในตัวเอง เกก็ประหลาดใจมากที่ เธอได้เติบโตมาขนาดนี้ เกเข้ามาใกล้ๆสิ จะปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ให้ ก็คงต้องเลเวล แปดสิบห้า นะ แล้วก็ทำ อ่า quest ของตรงนี้ที่ เนลนั่นเองนะ ชาว อ่า ดาวนาแม็ก มิติเวลาตรงนี้นั่นเอง เย้ โอเค ก็คือก็ยังมี พลังที่เติบโตได้อีกเยอะนะฮะ ก็ คงได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอน โอเค ก็คือหมายถึงว่าจะขึ้นได้จากเก้า เก้าสิบเป็นเก้าห้า เก้าห้า เป็นร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าน่าจะเต็มเก้าเก้าอ่ะ แล้วก็ไม่ไปไหนแล้ว นี่แปดห้า เพิ่มเป็นเก้าสิบ โอเค สวยงาม เย่ จะได้ไปสะสมดราก้อนบอลต่อ โอเค ไหนๆก็มาตรงนี้แล้วก็แวะคนปลูกผักนิดหน่อยฮะ โอเค เราซื้อไว้นานแล้ว ส่งให้เรียบร้อย โอเค มาโบแจกกันต่อจะได้จบเป็นเรื่องๆไป อ่ะ อะไรอีกอะ Complete ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ or more expert mission โอ้อะไรจะ ยากเย็นอะไรขนาดนี้โบแจกนี่ โอเค expert mission คาดว่าอยากให้ เก้าสิบ ก่อนนะบท expert mission มันค่อนข้างจะโหดในช่วงนี้แล้ว expert mission ก็คือมิติเวลาที่บิดเบี้ยว นะฮะ อยู่ตรง Time Machine แล้วล่าสุด โอเค ไปลองสักหนึ่งครั้งไหม โอเค ไปกัน ตรงนี้นะ ชุชุชุโอเค ตรงใกล้ๆ Time Machine Station ลองลุยดู สู้กับจอมันบู ดูซิจะเป็นยังไง ระหว่างนี้ชาร์จเลย โอเค รู้สึกว่าอย่าอย่าปล่อยให้มันว่างฮะ เราต้องเข้าลุยเลย เพราะว่ามันจะทำให้เพื่อนเพื่อนเรา เป็นปีศาจ ต้องรีบเข้าจัดการไม่ให้มันว่าง โอ้ย นี่ไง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  วาร์ปเข้าหา อย่าให้มันว่าง อย่าให้มันว่าง โอ้ยท่านี้อะไรวะ Vacation Delete โอเค นั่นไง โอ้ยเราโดนด้วย โอเค มีคนช่วย โอเค ฟรี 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 ฟรีไหม ไม่ฟรี โอ้ นั่นไง ต้องลุยอีกแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ต้องรีบทำให้กลับมาจะจะดีกว่านะ จอมานบูเว้นไว้ก่อน โอเค อยากให้เป็นซุปเปอร์ไซย่าสาม เอ้า ไอชา ไปช่วยก่อนดีไหม ช่วยปลุก เดี๋ยวก่อนเออ โอเคตื่นยัง ตื่นแล้ว Limit Burst ช่วยกัน เกซูเปอร์ไซยาสาม โอเคลุย ลุยตัวที่ถูกสิงก่อน นี่แน่นี่แน่ วับ วับ โอ้โหย โอเคโอ้ เป็นกันใหญ่เลยอ่ะ นี่แหละ ลบ ลบลบสู้เขา Vocation Delete โอ้ว้า Vocation Delete ไม่โดน เออ นี่นะ โอ้ยลบ ระเบิดบ้าง โอ้ยไมค์คอนโทรลโดนไมค์คอนโทรลใหญ่ ระเบิดนี่แน่ เอาหมดทุก โอ้ โดนสิงแล้วชมาดูเอายา เอาเข็มไม่มี อืม พลังจะหมดแล้ว ช่วยกันหน่อยเร็ว โอ้ยต้องหลบแล้วจะตายแล้ว อย่าอย่าโอเคเพื่อนเพื่อนช่วยช่วยหน่อยขอชาร์จ โอเคซูเปอร์โนวาคูลเลอร์ โอ้ โอ้ หลบก่อนชาร์จกับชาร์จโอ้ย ชาร์จหน่อยไม่ได้หรือไง โอ้โอ้โอ้ โอ้ถ้ามัน โอเคขอชาร์จละ เพราะว่าพลังเรา ก็อุ้ยซูเปอร์โนวาคูลเลอร์ ไม่โดน เราไอ้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้ย เออเราจะตายแล้วจ้าหนีก่อนจ้า ซูเปอร์โนวาคูลเลอร์ โดนใครบ้างก็ไม่รู้ อ๋อ อ๋อไปไปนั่นน่ะ โอเคขอชาร์จ พลัง หน่อยครับ โอเคซูเปอร์โนวาคูลเลอร์ ต้องเล่นอย่างนี้นะไม่งั้นไม่ผ่านปะละเอ้ย นี่แน่ระเบิดเกือบตายมันมาหาเราแล้ว โอ้ยจะตายเอาตอนนี้ก่อน เพื่อนๆช่วยดึงความสนใจหน่อย เต็มแล้ว โอเค ซูเปอร์โนวาคูลเลอร์ โอเค ท่ามันรุนแรงมากใช้เล่นไปรับประชิดไม่ได้ต้องทำอย่างนี้แหละ ซูเปอร์โนวาคูลเลอร์
We're in the final stretch now. Keep going, you've almost won.
โอ้ใช้พลังนั้นอีกแล้ว แกยิงยิงลูกลูกไฟ เพราะเราจะตายไงเราเข้าใกล้ไม่ได้เราต้องใช้ยิงเอา โอเค เรียบร้อยสุดยอด โอ้โหเคลียร์ได้แบบฉิวฉิวเฉียดมาก เย้เราได้อันดับหนึ่ง contribute แปดเจ็ดสี่นะ โอ้ยหอบ
<laughs>
สองหมื่นสี่
Nice, nice.
แรงเอใช้ได้
You did it. Keep that up, my friend.
โอเค Assault Rain โอ้เออ ได้จากจอมันบูนั่นป่ะ สวยดีเหมือนกันนะ แทน Vacation Vacation Delete ดีกว่า Vacation Delete มัน จริงๆมันก็ตามได้เนาะ อืม ลองดู อ่า พอผ่าน Expert Mission นี้มาปุ๊บก็ มีเหมือน มาคุยกับ เป็น cutscene นะกับเทพเจ้าแห่งเวลาสวัสดี สนุกสนานกับการทำงานสินะ ฉันหวังว่า โอเคเมืองคอนตอนซิตี้นี่ก็เต็มไปด้วยปริศนาที่อ่ามีพวก มิติเวลาที่บิดเบี้ยวเต็มไปหมดใช่ไหม ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจดีว่า ไม่อยากจะเชื่อว่าเจ้าทำได้ดี แล้วก็ผ่านมาถึงจุดนี้ได้ประมาณนั้น โอเค ก็เป็นประโยชน์ทั้งแบบว่า ยิงนก สองตัวด้วยกระสุนนัดเดียวนั่นเอง ได้ทั้งกำจัดมิติแห่งเวลาและบิดที่บิดเบี้ยวแล้วก็ฝึกไปด้วยนั่นเอง โอเค เราได้ผสานมิติเวลาเข้าเป็นหนึ่งเดียว โอเค แล้วก็ ทั้งฝึกและ ซ่อมแซมเมืองไปในคราวเดียวกันเลย โอเค อัจฉริยะใช่ไหมล่ะ โอเคอะถ้าไม่รวมก็คง แต่ว่าถ้ารวมก็ทำให้มีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่ามันมันก็ยิ่ง อ่าแข็งแรงมากขึ้นนะ อาจจะเป็นปัญหาได้ แต่เราก็เป็นหน้าที่เราที่ทำให้มันอ่อนแอลงโดยการ เข้าร่วมต่อสู้นั่นเอง ทุกครั้งที่ จบภารกิจ Expert นะ Expert Mission ก็จะมี คำสั่งต่างคำสั่งใหม่นั่นเองที่บริเวณพื้นที่ต้อนรับ ก็คือบริเวณล็อบบี้นั่นเองตรงตรงขวาล่างนั่นนะ แล้วก็สามารถ replay Expert Mission ได้ที่เสร็จสิ้นไปแล้วด้วย โอเค เกตต่อ เราได้อะไรมานะท่าใช่ไหมโอเค ดูท่าสักหน่อย Assault Rain เห็นที่จอมานบูใช้ก็ดีนะ เหมือนกับ กระจายออกมา ไม่รู้ว่าใช่ใช่หรือเปล่านะ แต่ลองดู โอเคลุย